นะครับมื้อนี้นะครับบ่าวมืดจะไปใส่กุ้งพี่น้องนะครับใส่กุ้งในบ่อสระนะครับอยู่หน้าพี่น้องนะครับหน้าบ่าวมืดเองนะครับผม นะครับ ก็ลองใส่เบิ่งพี่น้องนะครับว่ามีกุ้งบ่นะครับเนาะเราก็สิลองใส่ นะครับเป็นบ่อสระธรรมชาตินะครับผม นะครับในสระก็สิมีปลาแน่เนาะครับเนาะพี่น้องนะครับก็ ใช้มุ้งลวดนะครับมุ้งที่เราเคยดักกุ้งนะครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวมืดจะใช้จักโตเนาะพี่น้องมาเบิ่งก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวนะครับผม นะครับทีนี้หกตัวเราจะมีอุปกรณ์ก็จะมีผ้าแยงนะครับนี่ครับ ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้พี่น้องตัดเป็นนี่ครับผม อ่าประมาณ มีห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้านะครับแล้วก็ นี่ครับ ผมจะเอาเม็ดปลาดุกนะครับผมเป็นอาหาร อ่าเม็ดปลาดุกนะครับผม นะครับ เอาแบบสูตรสูตรนี้ก่อนพี่น้องนะครับนะครับว่า นะครับจะได้ผลบ่นะครับเนาะพี่น้องนะครับบ่าวมืดยังบ่ได้ผสม อ่า ส่วนต่างๆนะครับส่วนต่างๆเป็นน้ำปลาร้าที่เคยใส่นะครับน้ำปลาร้าหรือว่ากาแฟ นะครับกาแฟ เนสกาแฟนะครับผมนะครับผสมน้ำปลาร้าแล้วก็ เป็นข้าวคั่วใหม่ๆพี่น้องนะครับผมข้าวคั่วใหม่ๆ นะครับมันสิหอม นะครับเข้ากันนะครับยามเราไปดักกุ้งก็สิเฮ็ดส่วนผสมนี่แหละครับแต่ว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ด สูตรนี้เลยนะครับเป็นเม็ดปลาดุกนะครับผม นะครับบ่าวมือจะมัด อ่าเป็นห่อนะครับพี่น้องครับนี่ครับมัดเป็นห่อ นะครับ ใส่สูตรนี่แหละพี่น้อง นะครับ มัดใส่ผ้าแยงนะครับพี่น้อง ใส่ผ้าแยงนะครับ อ่าทดลองนะครับทดลองใส่ นะครับในบ่อสระว่า มีกุ้งบ่นะครับเนาะนะครับเป็นการสนใจ นะครับว่าในสระเขามีกุ้งบ่นะครับเนาะพี่น้องนี่ครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องนะครับนะครับก็จะมามัดมัดประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับนี่ครับทำเป็นมัด หรือเป็นห่อนะครับเนาะห่อเอาก็ได้พี่น้องเป็นผ้าแยง นะครับนะครับจะมัดเดี๋ยวมัดต่อเลยครับผม นะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผมนะครับทำเป็นห่อ นะครับห้าห่อนะครับ นะครับห้าห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเตรียมไปใส่พี่น้องนะครับ นะครับส่วนการใส่นะครับเอามันก็สิใส่ง่ายๆพี่น้องนี่ครับที่เราเฮ็ดเป็นห่อนะครับเอามันก็สิใส่ประมาณนี้นะครับ นะครับตักลงจักหน่อย นะครับแล้วก็เอา เอาลงไปจักหน่อยเหยื่อนะครับผม แล้วก็ใส่ตามช่องนะครับเนาะ ช่องที่นี่ครับ ใส่ตามช่องเลยครับพี่น้อง ใส่ง่ายๆนะครับนี่ครับจุ๊บนี่ จุบนี่ครับเป็นช่องที่เราใส่เลือกใส่ได้ เตรียมเรียบร้อยนะครับ อยู่ขอบสระพี่น้อง นะครับ ขอบสระ นะครับสระเฮาก็ขุดประมาณ โอ้ประมาณสิบปีเลยพี่น้องสระบ่อสระนะครับ เป็นบ่อ ผักก้านจองหรือว่าผักพายพี่น้องนะครับผม นะครับทีนี้เราจะเอาลงเลยครับ ลงเลยพี่น้อง นะครับ เป็นสระเฮาเฮาบ่คุมก็ได้พี่น้องบ่ ใส่ตามนี้ก็ได้ นะครับวางเลยก็ได้ครับพี่น้อง วางตาม วางแบบนี้ก็ได้นะครับผม บ่ต้องย้านไผเอาพี่น้องเพราะว่า ผักก้านจองก็หลายพี่น้องผักเฮา นะครับเดี๋ยวเราสิไปยามกุ้งพี่น้องกุ้งที่เรา ใส่นะครับ ผมใส่ประมาณจักสิบยี่สิบนาทีนะครับ ทีนี้เราไปยามเบิ่งพี่น้องนะครับว่า กุ้งหรือปลานะครับผมสิเข้ามาบ่นะครับเนาะนะครับก็เป็นการทดลองใส่นะครับ เริ่มใส่ต้นปีนะครับ ผม เริ่มใส่ครั้งแรกของปีนะครับพี่น้องครับผมนะครับไป พี่น้องครับผม เป็นการใส่ทดลองใส่ครั้งแรกของเฮานะครับเนาะ นะครับว่าอยู่สระเฮา มีปลา มีกุ้งบ่นะครับผม นะครับ ที่แน่ๆบ่อเฮาก็จะมี ผักก้านจองหรือว่าผักพายเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ผักก้านจองหรือว่าผักพาย นะครับผม นะครับทีนี้เราสิไปยามพี่น้องนะครับเป็นตาได้บ่ นะครับเป็นการใส่เทื่อแรกเนาะครับเนาะเทื่อแรกของเฮา นะครับแล้วก็ลองใส่อยู่สระเฮาพี่น้องมาเบิ่ง บ่ได้บ่ได้พี่น้อง แสดงว่าบ่มีกุ้งพี่น้อง นะครับแสดงว่าบ่มีกุ้ง จอดไว้ก่อน แสดงว่าไม่มีกุ้งจริงๆโอ้ยบ่ได้กุ้งอีหลีพี่น้องสระเฮา สระเฮาบ่มีกุ้งอีหลีพี่น้อง นี่ครับ ปลาปลาพี่น้อง ได้ปลาเสย ปลากระโดด อือได้ปลาพี่น้องนี่ครับ มีแต่ปลากระเดิดครับพี่น้อง ปฏิทินเอามือสิปล่อยนะครับปลามือสิปล่อย นะครับก็จะได้ปลาพี่น้องมีแต่ปลากระเดิดนะครับที่นี่ ปลา บ่ได้พี่น้อง ปั๊บ ได้ ได้สองอันพี่น้อง สิหมานบ่ ตัวนี้หมานบ่ ครับ บ่เข้าโอ้ มีแต่ปลาพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยปลากระเดิด ครับ บ่เข้า มีแต่ปลากระเดิดปลาน้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ได้เท่านี้ครับพี่น้องครับวันนี้ครับ มีแต่ปลา น้อยๆนะครับผม รูปเร็วนะครับสาเฮา บ่มีกุ้งพี่น้องนะครับบ่มีกุ้ง นะครับ กุ้งบ่มีนะครับ เพราะว่าปลา มีปลานะครับเนาะ ปลามันสิกินครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาที่คลิปหน้าพอกันไหมครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ